สวัสดีครับมาดูขั้นตอนการร่อนนะครับ มูลไส้เดือนนะครับ
บีแล้วทำให้มันไอ้นี้หน่อย
ที่เราเลี้ยงไว้นะครับ เราเลี้ยงไว้ไส้เดือนตัวนี้เราเลี้ยงไว้เพื่อที่จะเอา
กดหน่อย
ขี้ของมันนะครับ
ก่อนร่อนอ่ะ
มา
แล้วมันก็มาทั้งอันนี้
ทำปุ๋ยใส่
สับสับ
ต้นไม้นะครับ ในสวนเรานะครับ
แค่มันไม่ได้
มันไม่มีหรอกมีแต่ก้อน
ฮะ นี่ก็นี่ไงมันลงมาเป็นก้อนแล้วเนี่ย
ก้อนก็บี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 แล้วก็ใส่ได้อีกใช่ไหม
บีบีแล้วค่อยใส่ไง แบบว่ามันก็เป็นขี้มันเหมือนกันอะแต่มันถ้ามันลงเป็นก้อน
ไม่ก็เดี๋ยวบีใหม่ดิบีแล้วก็ใส่เลี้ยงมันใหม่
มันเป็นขี้ไส้เดือนอะดิ
เนี่ยพอหลังจาก
เออแบบนั้นอะ
เราเลี้ยงได้แล้วใช่ไหมเนี่ย อันนี้คือได้แล้วนะครับ เราก็จะมาร่อนนะครับ
ประมาณกี่วันก็บอกเขาไป
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่ง
ประมาณเดือนหนึ่งก็มาร่อนครั้งหนึ่งครับ
ถูกต้อง นี่ครับ
เลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่ายโตเร็วขี้คล่อง นี่ครับ
เลี้ยงแบบไม่ต้องดูแลเลยแบบปล่อยไปเลยเลย
ใช่ เนี่ยเราก็ใช้ลังนะครับลังง่ายๆเอามากุนะครับไม่ ต้องไปทำตรงทำชั้นนะครับของเรา นี่นะครับเลี้ยงง่ายๆมุมบ้านเล็กๆก็เลี้ยงได้นะครับใครที่ปลูกต้นไม้นะครับ ก็จะเอาปุ๋ยมากุข้างล่างนะครับ
ร้องแบบ
สาเหตุที่กุ นะครับ เพื่อป้องกันน้องเขาออกไปนะครับ
ร้องเลย มันมาอ้วกก่อน
เนี่ยโดนตาม
แต่ตอนนั้นไม่เท่าไหร่